สวัสดีครับ สื่อเมืองนอกนี่มีการเปิดสถิติเทียบกันเลยนะครับ ผลงานของทางด้านรูเบน อมรินกับกุนซือก่อนหน้านี้หลังจากหมดยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเป็นยังไงบ้างครับ รูเบน อมรินนี่ใกล้ที่จะโดนปลดนะครับ หลังจากล่าสุดก็ทำทีมแพ้ให้กับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดไป1-3 ชนะเพียงแค่ 27.3% เท่านั้นเองนะครับ ต่ำที่สุดนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวางมือครับ ความกดดันนี่ยังคงถาโถมใส่ทางด้านรูเบน อมรินอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่กลายเป็นทีมที่จะต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผลงานของรูเบน อมรินถูกยกมาวิเคราะห์อย่างหนักเมื่อสถิติระบุชัดว่า เขาคือกุนซือที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะต่ำที่สุด นับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวางมือในปี 2013 โดยคุมทีมไปแล้วทั้งหมด 33 เกมชนะแค่ 7 นัดเท่านั้นเองนะครับ มีค่าเฉลี่ยแต้มต่อเกมอยู่ที่ 1.03 ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เรื่องของการเก็บชัยชนะนี่ก็อยู่ที่ 27.3% เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเทียบกับกุนซือก่อนหน้านั้นนะครับ อย่างทางด้านเอริกเทนฮากนี่เปอร์เซ็นต์ชนะสูงถึง 51.8% ถ้าคิดเป็นแต้มต่อเกมนี่อยู่ที่ 1.72 แต้มนะครับ หรืออย่างทางด้านราฟ รังนิกนะครับ เก็บชัยชนะนี่อยู่ที่ 41.7% ครับ 1.54 แต้มต่อเกม โอเล่ครับ เก็บชัยชนะอยู่ที่ 51.4% 1.81 แต้มต่อเกม โคเซ่ มูรินโญ่ครับ ดูดีที่สุดเลยนะครับ เก็บชัยชนะได้ 53.8% ครับ แต้มต่อเกมนี่ 1.89 หลุยส์ ฟันกาลครับ 51.3% แต้มต่อเกมนี่ 1.77 เดวิด มอยครับ ชัยชนะนี่อยู่ที่ 50% ครับ คิดเป็นแต้มต่อเกมนี่ก็อยู่ที่ 1.68 แต้มครับ ก็ดูนะครับว่าโหผลงานของทางด้านรูเบน อมรินเนี่ยมันต่ำกว่าผู้จัดการทีมก่อนหน้านี้มันเรียกว่าเยอะมากๆนะครับ แทบจะครึ่งต่อครึ่งเลยอะครับ แล้วทีนี้ก็มีการพูดถึงนะครับว่าแล้วรูเบน อมรินเนี่ยจะโดนปลดเร็วที่สุดเมื่อไหร่ครับ ก็มีการระบุนะครับว่าฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็กำลังมีการพิจารณากันอยู่นะครับ แต่ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ถ้ามีการปลดจะปลดกันวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ วันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายนทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็คือ ให้ไอ้เรื่องของค่าปรับค่าชดเชยเนี่ยมันลดลงครับ รูเบน อมรินนี่ถ้าโดนปลดออกในเวลานี้นี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้เขาจำนวนมากทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นฝั่งของแมนยูก็เลยมองว่าเฮ้ย ยังไม่อยากที่จะปลดในเวลานี้นะครับ รอให้มันครบก่อนนะครับ 1 ปี แล้วหลังจากนั้นนี่ก็ค่อยมีการปลด ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้รูเบน อมรินอาจจะออกมาบอกนะครับว่าเขาจะไม่รับค่าชดเชยอะไรก็ตาม อันนี้มันไม่เป็นความจริงหรอกนะครับ ถึงเวลาปลดมานี่ยังไงก็ต้องเอาเรื่องของค่าชดเชยครับ ทีนี้มีรายงานข่าวนะครับ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีการพูดคุยกับผู้จัดการทีมหลายๆคนล่าสุด ผู้สื่อข่าวของ Talk Sport นะครับนำโดยทางด้านอเล็กซ์ครุกและเบนจาคอบได้ออกมาพูดชัดเจนเลยนะครับว่าเซอร์จิม แรดคลิฟได้มีการพูดคุยโดยตรงกับฝั่งของแกเร็กเซาเกตด้วย อ้าว แสดงว่าหวยจะมาออกที่แกเร็กเซาเกตอย่างนั้นเหรอ โดยทางด้านครุกและก็จาคอบนะครับได้ออกมาบอกนะครับว่าแกเร็กเซาเกตนี้ดูเหมือนว่าจะเป็น option ที่ดีมากๆสำหรับทางด้านเรดเดวิลและเซอร์จิมแรดคลิฟนี่ก็ได้มีการติดต่อโดยตรงกับอดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมา คือแสดงว่า แมนยูนี่คุยเผื่อไว้เลยนะทั้งทางฝั่งของชาบี้นะครับแล้วก็ฝั่งของ ทางด้านเกเรตเซาเกตนี่แหละครับแต่ว่าดูเหมือนว่าตอนนี้นี่สื่อเขามองนะครับว่าอาจจะมาออกกับทางด้านเกเรตเซาเกตก็ได้ครับนอกเหนือจากนั้นนี่ก็บอกนะครับว่ามีอีก2รายชื่อนะครับก็คือทางด้านกราสเนอร์ของคริสตัลพาเลสกับอิเรล่านะครับของทางด้านบอร์นมัธแต่อย่างไรก็ตามนี่เขาก็ยังบอกนะครับว่าน่าจะเป็นทางด้านเกเรตเซาเกตมากกว่า ขณะโจโคเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าแกเรตเซาเกตเนี่ยเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับงานนี้นะครับการที่จะมาคุมแมนยูไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับการทำความเข้าใจกับนักเตะ แต่ว่าฝั่งของแมนยูไปเลือกรูเบนอมารินนะแต่ว่ามันไม่ work อ่ะครับควรจะปลดรูเบนอมารินได้แล้ว แล้วก็ให้โอกาสทางด้านแกเรตเซาเกตครับเพราะว่ารูเบนอมารินนี่คือได้รับโอกาส มาเยอะแล้วอะนะครับแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาไม่มีความมั่นใจเลยตอนคุมทีมข้างสนามนี่สีหน้าท่าทางแววตานี่ดูวิตกกังวลไปหมดครับและแน่นอนนะครับคือพอโค้ชกังวลเนี่ยดูไม่ค่อยจะนิ่งเนี่ยนักเตะก็มีอาการลนลานด้วยครับมันก็ส่งผลถึงนักเตะตอนที่อยู่ในสนามด้วยเช่นเดียวกัน ตอนนี้นี่ดูเหมือนว่าอะไรอะไรก็น่าจะรั้งการที่ทำให้รูเบนอโมรินอยู่กับแมนยูต่อคงไม่ได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานซึ่งแน่นอนนะครับเป็นผู้จัดการทีมผลงานของทีมก็ต้องดีนะครับถึงแม้ว่าความผิดพลาดจะเกิดจากผู้เล่นด้วยก็ตามนะครับแต่ว่าผู้จัดการทีมก็ต้องแสดงความรับผิดชอบนะครับรูปแบบแบบแผนการเล่นก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากๆนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ การใช้นักเตะไม่ถูกตำแหน่งครับ รูเบนอโมรินนี่คือยังคงสลับไปสลับมาอยู่อย่างที่เราเห็นกันนะครับตอนนี้คือเขายังไม่รู้เลยนะครับว่าเขาจะใช้นักเตะเนี่ยในตำแหน่งอะไรยังไงบ้างครับยังคงสับสนกันอยู่ทั้งที่ได้เวลาในการเตรียมทีมเนี่ยมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานแล้วคือคุณเตรียมทีมมาขนาดนี้แหละยาวแล้วอะนะครับแต่ว่าคุณยังไม่รู้จักนักเตะของคุณดีเลยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคุณจะอยู่ทำทีมไปเพื่ออะไร ถึงแม้ว่านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะเล่นแบบสเปะสปะก็ตามนะครับแต่ว่าคือผู้จัดการทีมวางหมากมั่วๆอย่างเงี้ยนะครับนักเตะก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับการวิ่งการครอสนะครับการจ่ายบอลก็เรียกว่า ยิ่งกว่า เดอะแชมเปี้ยนชิพอีกอะนะครับแมนยูยุคนี้เนี่ยครับ อนาคตของทางด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสนี่ดูเหมือนว่าแหมตอนนี้น่าที่จะชัดเจนแล้วนะ หลังจากจบฤดูกาลนี้ครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสคาดว่าจะย้ายไปเล่นในลีกของซาอุ นี่ก็มาจากทางด้านทอล์กสปอร์ตนะครับ ทีมดังจากซาอุดิอาระเบียครับไม่ใช่ทีมไหนครับอัลนัสเซอร์นะครับมีความมั่นใจครับว่าสรุปสุดท้ายแล้ว พวกเขาจะสามารถดึงตัวบรูโน่ เฟอร์นันเดสไปอยู่กับพวกเขาได้ครับ ก็ไปทำงานร่วมกันกับคริสเตียโนโรนัลโดสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน หลังจากที่โรนัลโดนี่ก็มีการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับ สัญญาของโรนัลโดนี่จะหมดลงในปี 2027 เพราะฉะนั้นบรูโน่ก็น่าจะทำงานกับโรนัลโดอีกสัก1ปีครับ หลังจากจบศึกฟุตบอลโลกนะครับ แล้วก็ย้ายไปเล่นที่ซาอุ แล้วหลังจากนั้นบรูโน่ก็น่าจะเป็นตัวหลักของทางด้านอัลนาเซอร์นะครับ เพราะว่าเขาคาดการณ์กันว่า โรนัลโดคงจะไม่มีการต่อสัญญาใหม่แล้วล่ะนะครับ หลังจากจบปี 2027 ตอนแรกก็มีการมองนะว่าเอ๊ะเขาจะเอาบรูโน่หรือว่าจะเอาทางด้านเบรนาโดซินวานะครับนักเตะของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังไงก็ตามครับ ตอนนี้อัลนาเซอร์ก็มองนักเตะโปรตุเกสเป็นหลักอยู่แล้วนะแต่สรุปสุดท้ายแล้วพวกเขาดีก็ตัดสินใจนะครับว่าเอาทางด้านบรูโน่ครับ ถึงแม้ว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่บรูโน่มีการปฏิเสธสัญญาของอัลฮิลาลไปแล้วนะครับ สัปดาห์ละ 700,000 ปอนด์แหมไม่เอานะครับ ตอนนั้นแต่ว่ารอบนี้นี่บรูโน่ก็คงจะย้ายแล้วล่ะนะครับ หลังจากจบศึกฟุตบอลโลกครับ อยู่กับแมนยูต่อก็คงจะไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้แล้วนะครับ แล้วช่วงหลังนี้ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวครับ ปี 2026 นี่โห หน้าตาของอัลนัสเซอร์นี่ คือนักเตะทีมชาติโปรตุเกสก็มีโรนัลโดนะครับ มีทางด้านชาลฟิลิกซ์นะครับ แล้วก็มีฝั่งของบรูโน่แนวรุกที่เหลือนี่ก็ยังมีทั้งทางด้านซาดิโอมาเน่นะครับ มีทั้งทางด้านคิงซี่โคมองด้วยโห เห็นฟอร์มการเล่นของทางด้าน อานาเซอร์ในเวลานี้ต้องบอกนะครับว่าน่ากลัวทีเดียวครับ แนวรุกนี่แหมถ้าได้บรูโน่เป็นคนนึงเอ้าแล้วบรูโน่ไปอยู่กับอัลนาเซอร์ทีมจะไม่เสียเหรอ ไม่ใช่ว่าไปชี้มือชี้ไม้ชี้นิ้วสั่งนักเตะคนอื่นออกไม่ครับ เพราะว่าที่นั่นมีพี่ใหญ่อย่างโรนัลโดอยู่ครับ โรนัลโดอยู่ที่นั่นนี่บรูโน่ไม่กล้าหือหรอกครับ และก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ